หมดแล้วอะแล้วก็ไปยกมาอยู่นอกตลาดแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ
ซึ่งจากตรวจสอบในตลาดเนี่ยคือถามว่าร้านเจ๊
วันนี้ก็มีพระนางพญาเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับ
โดนเผา แต่ก็ ไม่มีใครเจ็บนะชาวกัมพูชาลูกจ้าง
นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะเขาถอดหัวถังลงข้างล่าง
สำหรับ นางพญาองค์นี้นะครับ
พอหัวถังหลุดไง
เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะครับ
สายถัง ไปติดเปลวไฟโอ้โห ไฟมันก็พรึบขึ้นมาแบบเร็วเลยค่ะทีนี้ไฟเนี่ยมันก็ลามไปติดหลังคาเต็นท์ผ้าใบ
ตามสไตล์ของไชโยโชพระนะครับ
ขยับตัว ดับไม่ได้อะก็วิ่งหนีออกมาข้างนอกแล้วก็ตะโกน
ก็คือ เกทำไม่ค่อยได้นะครับ เกทำได้ยากนะครับ
เสียงระเบิดดังมาแล้วเปลวไฟควันไฟเนี่ยมันก็พวยพุ่งขึ้น
ในการเช่าพระของผมนะครับ พระองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ
ฟ้าพ่อค้าร้านยำ
คิดว่าเก๊ไม่น่าจะทำได้นะครับ
ตอนนั้นนะ
เห็นไหมครับ พระมีความฉ่ำ
อยู่พอได้ยินเสียงระเบิดเท่านั้นแหละโอ้โห
ของน้ำว่าน
ไฟมันพุ่งออกมาตะโกนบอกทุกคนหนีเร็ว
ลาลักลาดำดูเป็นธรรมชาตินะครับ รอยแตกลานดูเป็นธรรมชาติลึก
คุณคิดดูความเสียหายที่เกิดขึ้นสิตอนที่ดับไฟได้แล้ว
มีการ
ไปหมดอ่ะเหลือแต่ปูนแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องให้ปภ.เข้าพิสูจน์พื้นที่เข้าตรวจสอบหลักฐานด้วยหาสาเหตุ
แตกลาน เห็นไหมครับ
ไฟไหม้จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากอะไรแล้วก็ต้องประเมินมูลค่า
เหมือนพระจะหลุดออกจากกันนะครับ แต่ไม่หลุดนะครับ แตกลานลึกมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ พระจะมีทั้งหมด2เนื้อนะครับ คือชั้นนอกกับชั้นในนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเนื้อชั้นในกับชั้นนอกนะครับ ดูกลมกลืนกันนะครับ ดูกลมกลืนกัน
เหรอ
สวยงามมากนะครับ อันนี้คือสิ่ง ที่ผมต้องอดเช่าไม่ได้นะครับ เพราะเกนั้นทำยากมากนะครับสำหรับเนื้อที่ว่า มี2ชั้นนะครับ มีความกลมกลืนกันมากนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห รอยยุบรอยย่นรอยหยิกรอยเหี่ยวนะครับ แฝงไว้ด้วยความฉ่ำของน้ำว่านเห็นไหมครับ โดยเฉพาะเนื้อชั้นในนะครับ มีความ smooth เข้ากับเนื้อชั้นนอกได้ดีนะครับ สวยงามมาก ถึงแม้ช่วงแขนจะมี การชำรุดแต่ก็เป็นไปแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เหมือนรอย สภาพอยู่ในกุเจออากาศร้อนอากาศเย็น ทำให้เนื้อพระนั้นละลายนะครับ อ่อน คล้ายๆน้ำนะครับ ดูลาลักลาดำนะครับ เป็นธรรมชาติ ซอกแขนลึกมาก สังคติลึกเข้าไปในซอกแขนนะครับ ดูรอยตัดเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ รอยตัด ความฉ่ำของน้ำว่านเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังด้านข้างนะครับ มีความสวยสดงดงามมากนะครับสำหรับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งองค์นี้นะครับ เก๊แท้ไม่สำคัญไม่ทราบนะครับ ถูกใจราคาถูก พระองค์นี้เช่ามาไม่ถึง100 บาทนะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งอีกองค์หนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ถ้าแท้นะครับหลายล้านนะครับสำหรับพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เพราะว่าเป็น หนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนนะครับ มีเหมือนกันคล้ายกันนะครับ โทรมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ผมไชโย โชว์พระ เทพบุตรฟ้าพระเนื้อดิน ขอบคุณมากครับ